สวัสดีครับ ก็มาพบกับครัวแซบแซบเช่นเคย เหมือนเดิมครับของเรา สายแซบก็ส้มตำ พริกกระเทียม ผงนัวตามชอบ อ่ะตำไปก่อนเลยเนาะ อันนี้จักหน่อย อ่ะ กุ้งแห้งกุ้งแห้ง เพิ่มความนัวและสีสัน อืม นี่ครับวันนี้ครกใหญ่เลยนะครับ ใส่เยอะหน่อย อ่ะน้ำตาลทรายสักนิด หวานสะบอหรือเปรี้ยวหวาน มะเขือเทศ วันนี้มะเขือเทศไม่ค่อยโดน นี่ตำครกใหญ่หน่อยนึงก็เลยใส่น้ำตาลเยอะ เหมือนเดิมนะครับ สูตรเราก็ ตำมะเขือเทศก่อน อยากรู้เป็นไงก็ลองดู อืม มะกอกครับผม แช่ฟรีซไว้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าแซ่บแซ่บ นี่เยอะหน่อยนึง ปกติใส่ไม่เต็มครับ เอาอีกนิดนึง มะนาวครับผม มะนาวก็ ลูกติดห้าบาท แต่น้ำก็เยอะอยู่นะ คุณภาพได้อยู่ แต่ก็ราคากันนะครับ ช่วงนี้แพง มะเขือเทศสีไม่จี๊ดเลย สีหม่นๆไงไม่รู้ นะชิมดูก่อน อืม ต่อไป ปู อืม ปูสามตัว เพิ่มสีสันหน่อย ส่วน ถั่วฝักยาวใครถนัดตำ ก่อนใส่ทีหลังก็แล้วแต่ชอบนะครับ กินผักหน่อย กินผักหน่อย เขือก็เหี่ยวเหี่ยว แถมแก่ ฮึบ มะละกอ เอาครับ ตำไปก่อน สีมะเขือเทศมันไม่ค่อยแดงครับ มันเลยดูหม่นๆหน่อยอันนี้ แต่หอมเหลือเกิน อืม ตำให้เส้นมันนิ่มนิดนึง แล้วแต่ชอบนะครับ อยากกรอบๆ อยากอันนี้ก็ไม่ต้องก็ได้ แล้วแต่ถนัด ต่อไป ตำหมูยอก็ใส่หมูยอสิ อืม อืม อ่ะ ชม อือหือ เสิร์ฟครับเสิร์ฟ อือหือ ล้นล้น อุ้ยหก เอาเทอึ๊บ อือหือ ล้นล้น แซ่บแซ่บ